สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำเริ่มกลับมาทรงตัวกลับขึ้นมาท่ามกลางความไม่แน่นอนของตลาดเมื่อวานนี้ ราคาสามารถยืนเหนือระดับ สี่พันหนึ่งร้อย เหรียญได้ ก่อนที่จะถูกเทขายกลับลงมา หลังมีรายงานการประชุมเฟดเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งสะท้อนถึงมุมมองที่แตกต่างกันเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ทำให้ความแน่นอนในการลดอัตราดอกเบี้ยเดือนธันวาคมยังไม่ชัดเจน ส่งผลให้แรงหนุนทองคำในช่วงนี้ค่อนข้างจำกัด ขณะที่เครื่องมือ Fed Watch Tool ของตลาดลดโอกาสการลดอัตราดอกเบี้ย ในเดือนธันวาคมลงเหลือราวประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเป็นการปรับลดอย่างต่อเนื่อง ตลาดยังคงจับตาข้อมูลแรงงานสหรัฐ Non-Farm Payroll เดือนกันยายนในคืนนี้เพื่อกำหนดทิศทางต่อไป หากตัวเลขการจ้างงานออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ อาจจะเป็นแรงหนุนทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้น และมีโอกาสที่กลับขึ้นมาเหนือระดับ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญได้ แต่หากตัวเลขออกมาสูงเกินกว่าที่คาดการณ์ อาจจะมีจังหวะที่ราคาอาจจะถูกกดดัน ดังนั้นยังคงต้องระมัดระวังเรื่องความผันผวนที่จะเกิดขึ้น ด้านดัชนีดอลลาร์ยังคงปรับตัวแข็งค่า อย่างต่อเนื่องเป็นปัจจัยกดดันราคาทองคำ โดยเมื่อวานนี้ดัชนีดอลลาร์ปรับขึ้นเหนือ หนึ่งร้อยจุดสอง จุด และสัปดาห์นี้ปิดบวกต่อเนื่อง ห้า วัน ขยับขึ้นมารวม หนึ่งจุดสามเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ค่าเงินบาทเช้านี้ปิด เอ่อ เปิดตลาดอ่อนค่าที่ระดับ สามสิบสองจุดห้า บาทต่อดอลลาร์ จากระดับปิดเมื่อวันก่อนหน้านี้ สามสิบสองจุดสามแปด บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงเทคนิคราคาทองคำยังอยู่ในช่วงของการรอปัจจัยกำหนดทิศทางในระยะสั้น คาดว่าราคาจะผันผวนในกรอบไซด์เวย์ โดยยังไม่มีแนวโน้มชัดเจน นักลงทุนยังคงควรบริหารความเสี่ยงอย่างรัดกุม เนื่องจากราคามีความผันผวนสูงรอการเบรกเอาท์เพื่อเลือกทิศทางต่อไป ประเมินกรอบระยะสั้นแนวรับที่ สี่พันห้าสิบ ถึง สี่พันสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สี่พันหนึ่งร้อย ถึง สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ ขณะที่ทองไทยจะมีแนวรับที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย และแนวต้านที่ หกหมื่นสองพันแปดร้อย บาท สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สี่พันห้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สี่พันสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สี่พันหนึ่งร้อย เหรียญ และแนวต้านที่สอง สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ